มื้อนี้มารายงานความเคลื่อนไหวครับ หลังจากที่ น้ำลดไปแล้ว อันนี้บ่แม่นข้าวก่ำนะครับเนี่ย ข้าวอีเตี้ย เนี่ย ไปแล้ว กอที่บ่แข็งแรงก็ไปกอที่ แข็งแรงก็มีเขียวแหน่ มันสิรอดบ่ล่ะครับพี่น้องรอดบ่ คิดว่าสิรอดบ่ มื้อที่น้ำมาแรงคือเอ่อคันแท่นี้ เดินบ่ได้ครับเดิน น้ำท่วม แต่สำหรับมื้อนี้ก็ลดลงไปหลายพอสมควรนี่ครับนี่คือสภาพ บ่แม่นข้าวก่ำเด้อ แล้วก็บ่แม่นข้าวไรซ์เบอร์รี่นำ อันนี้หมู่น้ำท่วมบ่ถึงนี่ มันม่านไป เอ่อ โอ้ เริ่มม่านเริ่มม่านแล้ว แต่ว่ามันสิได้ผลส่ำใดครับ เริ่มม่านแล้ว เนี่ย แม่นเบิดเลยครับ จัง จัง ปานกี้เกือบ อ่าส้นนี่หนักอยู่ครับส้น หญ้ามาตัดไว้ ก็พอดีน้ำมา อาจจะได้ผล บ่เต็มร้อยครับคิดว่า เพราะว่ามัน มันดำ แต่บ่แน่คันฝนมาอีกอาจสิ อาจสิบ่รอด รอบหน้านี่ อันนี้คือรอบที่สามครับนี่ รอบที่สามนี่บ่แม่นดำเที่ยที่สามเด้คือน้ำท่วมเที่ยที่สาม รายงานความเสียหาย นี่ใบอ้อย ก็สิได้มาเอาขึ้น มื้อหลังพุ่นละครับ โซนนี้โซนนี้มันต่ำนี่ครับโซนนี้ถึงกอไผ่กอไผ่กอนี้ ต่ำ ต่ำมานี่ฮอดนี้ อันนี้ก็คือ สูงขึ้นมาเนี่ยมองเดินนี่เดินนี่เดินนี่ มันบ่เกิดน้ำท่วมเที่ยแรกมันตายก็เลยไปเดิน ไปสามใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับ เจอฝนมาคืนเดียว เอาเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันอีกรอบนึงครับ อ้อยก็ ไหวอยู่ ซ้ำไม่ลำปออ้อยก็เลยขาดปุ๋ยครับ อืมพอได้เห็นแนวอยู่ซุ่ม มันก็เริ่มเขาเริ่มสีนั่นแหละครับเนี่ยเริ่มเริ่ม เริ่มกลมแล้วโอ้ย่านเสียหายอยู่ด้วยเขาเริ่มม่านแล้วตัวนี้ เขาเริ่มม่านแล้วอืม มันสิรอดบ่ เอาครับส่ำนี้ก่อนครับ